สวัสดีนะคะ PPFC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับยามเช้าแบบนี้นะคะ วันนี้จะเป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้มีมากัน 10 เล่มค่ะ จะเป็นทรงมีดอีเหน็บมีดพกพามีดเดินป่านะคะ ตรงนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการใช้งานนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ และที่สำคัญค่ะสำหรับงานมีดของเราทุกเล่มตรงนี้เนี่ยเรารับประกันงานมีดนะคะ และก็บริการส่งให้ฟรีมีเก็บปลายทางด้วยค่ะสำหรับการเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ตรงนี้สำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกโอนก็ทางร้านเรามีเก็บเงินบริการปลายทางได้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเราค่ะ ก็จะเป็นมีดอีเหน็บไซส์ใหญ่ไซส์โตตรงนี้เลยนะคะ ที่จะเน้นในเรื่องของการใช้งานหนักใช้งานจริงได้นะคะ ตัดไม้ฟันไม้ได้สะดวกสบายอย่างแน่นอน หรือว่าจะเป็นใช้งานอเนกประสงค์เพื่อการเกษตรตรงนี้ได้หมดเลยนะคะสำหรับงานเล่มแรกของเรา มีความยาวของใบอยู่ที่ 12.4 นิ้ว สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 1.4 นิ้ว และด้าม 5.4 นิ้วค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ เป็นไซส์ใหญ่ไซส์โตเลยนะคะ ต้องบอกเขาว่าน้ำหนักค่อนข้างมีนะคะ ตรงนี้ขนาดยังไม่ได้ใส่ด้ามเลยนะคะ ค่อนข้างถือต้องเกร็งแขนถือนิดนึงนะคะ ตรงนี้กับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเราเล่มแรกของเรานั่นเองค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 2 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ของเราตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.9 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2.3 นิ้ว ด้าม 5.4 นิ้วค่ะ เล่มนี้แบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะ เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นะคะ ทั้งหมดเลย 10 เล่มตรงนี้ แล้วก็จะมีเป็นงานพกเล็กไซส์เล็กค่ะที่ ผู้หญิงเราเนี่ยสามารถพกพาได้เลยนะคะ น้ำหนักค่อนข้างดีแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 8.1 นิ้ว สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 3 นิ้วค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 550 บาทส่งฟรีค่ะ เป็นเฉพาะใบเปล่านะคะ ชุดนี้จะเป็นใบเปล่าทั้งหมดเลย แต่ PPFC สามารถเพิ่มเติมในส่วนของด้ามไม้ประดู่ได้นะคะ เป็นด้ามไม้ธรรมดาเพิ่มเติมเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 4 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 8.7 นิ้ว 8.5 นิ้วนะคะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 3.4 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 550 บาทส่งฟรีค่ะ เป็นงานใบเปล่านะคะ แล้วก็ไม่มีริ้วรอยหรือว่าไม่มีรอยเส้นนั่นเองค่ะสำหรับงานพกเล็กของเราตรงนี้นะคะ มาต่อกันเล่มที่ 5 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ของเราตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 8 นิ้ว สันหนา 7 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 3.4 นิ้ว เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 550 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับเป็นงานมีดอีเหน็บพกเล็กของเรานะคะ เป็นไซส์ที่พกพาได้สะดวกทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ ตรงนี้ใช้งานได้จริงด้วยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ตรงนี้นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 8.6 นิ้วสันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้วด้าม 3.1 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 550 บาทส่งให้ฟรีค่ะ ตรงนี้งานมีดของเราเนี่ยจะเป็นงานตีร้อนนะคะ ก็จะคืนคมด้วยน้ำนั่นเองค่ะ หรือว่าชุบด้วยน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นงานตีร้อนนะคะสำหรับพี่ๆบางท่านนะคะ ที่สนใจหรือว่าอยากจะรับงานมีดของเรานะคะ ไปดูแลหรือว่าไปใช้งานได้จริงนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ได้เลย หรือว่าสามารถใช้เบอร์โทรตรงนี้นะคะ ที่แจ้งไปข้างต้นตรงนี้เนี่ย เพิ่มเพื่อน add ไลน์เข้ามาได้ด้วยเช่นกันค่ะ และมาต่อกันเล่มที่ 7 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ของเรานะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 7.7 นิ้ว สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้ว และด้าม 3.1 นิ้วค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 550 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ของเราที่เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKM นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 8 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 8 ตรงนี้นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 8.4 นิ้ว สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้ว และด้าม 3.1 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 550 บาทส่งให้ฟรีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นงานพกเล็กไซส์เล็กนะคะ ราคาก็หยิบจับหรือว่าราคาจับจองได้นะคะ วันนี้แบ่งปันกันที่ 550 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นเฉพาะใบเปล่านะคะ ตรงนี้ ส่วนพี่ๆ FC ที่อยากจะได้ด้ามไม้เพิ่มเติมก็สามารถแจ้งกันได้นะคะสำหรับการเพิ่มด้ามไม้หรือว่าจะเอาไปใส่ด้ามไม้เองก็ดีนะคะ ตรงนี้แล้วแต่พี่ๆหรือว่า พี่ๆ FC เนี่ยสะดวกได้เลยนะคะ บางท่านบอกว่าอยากรับเฉพาะใบได้ไหมได้ค่ะ วันนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานเล่มที่ 9 ของเราค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 8.5 นิ้ว สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้วและด้าม 3.5 นิ้วค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 550 บาทส่งฟรีค่ะ และเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะ ที่เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน Escape ของเราเล่มที่ 10 เป็นงานพกเล็กนั่นเองค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 8 นิ้วสันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้วและด้าม 3.1 นิ้วค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 550 บาทส่งให้ฟรีค่ะ วันนี้ก็มีมาให้ชมครบ 10 เล่มกันแล้วนะคะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0649892265 ได้เลย หรือว่า PPFC ตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปชมรูปภาพหรือว่ารายละเอียดมีดที่ชัดเจนได้ที่ Facebook เฌอเบลล์มีดดาบไทยนะคะ ก็จะมีลงรูปภาพและก็รายละเอียดมีดที่ชัดเจนให้ด้วยนะคะ และตรงนี้สำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาถึงนะคะ หรือว่าเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกเนี่ยก็สามารถกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปได้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ